สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่องสาระดีมีสาระนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบการ เติมน้ำนะครับลงบ่อนะครับผม บ่อที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ได้ขุดให้เรานะครับ เป็นบ่อใหม่ๆนะครับ อยู่ข้างหลังนะ ไม่มีน้ำนะครับ เราจะใช้แหล่งน้ำบาดาลนะครับ ในการเติมลงไปในบ่อนะครับ บ่อนี้นะครับ บ่อนี้มีขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับ นะครับ เป็นบ่อของพัฒนาที่ดินนะครับผมนะ เรามีแหล่งน้ำคือ บ่อบาดาลเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ บ่อบาดาลของเราอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับผมนี่คือบ่อบาดาลของเรานะครับ เราจะดูดน้ำจากบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับสี่แผง เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ต่อท่อ พี อี มาตรงนี้นะครับ เพื่อเติมลงไปใน สระน้ำของเราครับผมนะฮะ เรามีแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับ เราก็จะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะครับ เพราะเรามีแหล่งน้ำบาดาลนะครับ นี่ก็ปล่อยลงไปแล้วนะครับ มาดูว่าใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ปริมาณน้ำในบ่อนี้จะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับ เพราะบ่อแรกเราใช้เวลาประมาณเพียงห้าวัน น้ำเต็มสระเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมบ่อแรกนะครับ ที่เราเติมน้ำลงไปนะครับ นะครับ ครับผมนี่เป็นบ่อนะครับที่เราได้ใช้น้ำบาดาลเติมนะครับ ใช้เวลาเพียงห้าวันนะครับ บ่อนี้ขนาดความจุก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับใกล้เคียงกับบ่อเมื่อกี้นะครับ เป็นบ่อขุดเองนะครับ ผมเห็นไหมฮะ นะฮะ น้ำเต็มบ่อครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้คือข้างๆนี้ แล้งนะครับ ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนนะครับ ส่วนสระของเรานั้นนะครับ ก็มีน้ำนะเต็มสระเลยนะครับ เพราะเราเอ่อมีบ่อบาดาลเอาไว้เติมนะครับ นี่เป็นข้อดีของบ่อบาดาลนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเจาะบ่อบาดาลก็ติดต่อพวกเราได้นะครับ เรามีทีมงานเจาะบาดาลให้นะครับ เอาไว้ทำโครงการโคกหนองนานะครับ ผมเติมน้ำในสระเติมน้ำในบ่อในคลองไส้ไก่ครับผม ยินดีให้บริการทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ